วอร์ลีกวันที่ 3 มาแล้ว วันนี้แข่งแก้วกล้าแฟมิลี่เจออันดับ 2 ของตาราง วันนี้แก้วจะตีชม 2 ไม้นะครับ มีบ้าน 13 และบ้าน 14 นะครับ โดยบ้าน 13 ของแก้วยังคงเจอบ้าน 14 เหมือนเดิมเลย สุดที่ใช้นะครับ วันนี้แก้วจะทำการใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับ แก้วจะเอาไป 6 ตัวนะครับ แล้วก็ทำการใช้กลมแข็ง 6 ตัวเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าเซตนี้จะพาแก้วเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เมื่อวานเราได้ 2 ดาว 99% นะครับ วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือบ้านที่แก้วเจอนะครับ ก็ถามว่าโหดไหม มันโหดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบ้าน 14 เนาะ แก้วเป็นเพียงแค่บ้าน 13 นะครับ ก็กดโจมตีเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค เริ่มต้นมานะครับ ก็ทำการใช้ปูเดนที่มีนะครับลงไปด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ปล่อย ทางฝั่งของอะไรดี เราจะยังไม่ปล่อยเนาะ ก็จะใช้นะครับทางฝั่งของโกแข็งลงไปด้านขวานะครับ 2 ตัว ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ หมดเลย โอเค เราจะตัดทางเนาะ จากนั้นครับเราจะทำการใช้ทางฝั่งของโกแข็งนะครับลงไป แล้วก็ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับ โอเค ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ ปล่อยคิงควีน ปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับ ก็จะเข้าไปกันนะครับ เราปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลย โอเค จะเข้าไปได้ไหม ปล่อยยาพิษไปนะครับ ใช้ skill อีเทอร์โทลงไป เพิ่มเลือดลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป ยาวไปครับ ยาวไป ก็จะไหลเข้าไปนะครับ เราปล่อย ยาบ้าลงไป1ขวดเลย โอเค จะไปถึงด้านในไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปถึงบ้านหรือไม่นะครับ เราปล่อยเจ๊ไปด้านขวา เพื่อที่จะตัดทางนะครับ แล้วก็มาดูด้านบน เยติออกมานะครับ ก็จะเข้าไป ควีนโจมตีไปที่ป้อมเอ็กโบนะครับ เจ๊เข้าไป ตอนนี้นะครับเราต้องลุ้นนะครับว่าจะได้บ้านหรือไม่นะครับ ใช้ skill ชิ่งเลย ก็จะชิ่งไปนะครับ เจ๊ไปที่บ้านซุปเปอร์นักขว้างหินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็บ้านจะพังลงไปไหม ไม่พังลงไป โอ้แก้ว งานเข้าแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเรา จะพลาดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับ ก็อาจจะพ่ายแพ้ลงไปได้นะครับ เพราะว่าด้านในนะครับมันต้องเดินเข้าไปนะครับ แล้วซุปเปอร์นักขว้างหินนะครับเข้าไปไม่ถึง โอ้เสียดายเลยนะครับ เสียดายเลย อุตส่าห์ตั้งใจนะครับว่าอย่างน้อยนะครับขอให้ได้2ดาว แต่เล่นท่ายากไปหน่อยเนาะ ก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ 2 ดาวได้นั่นเอง ก็จะหวัง 3 ดาวนะครับ 2 ดาวยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเรานะครับไปแก้ไขในไม้ที่ 2 กันต่อเลย มาชมไม้ที่ 2 กันต่อนะครับ เป็นบ้าน14ของแก้ว แก้วยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ แก้วมั่นใจนะครับว่ารอบนี้แก้วจะต้องเก็บ 2 ดาวให้ได้นะครับ โดยบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้าน 14 เราสอดแนมก่อนเลย บ้านที่เจอก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ เรามาโจมตีกัน ก็กดโจมตีเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เราทำการใช้ปูเดนที่มีลงไปนะครับ แก้วจะปล่อยลงไปด้านล่าง ก็จะปล่อยปูเดนลงไปนะครับ แล้วก็ ทำการใช้โกแข็งลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ โอเคปล่อยโกแข็งลงไป1ตัวนะครับแล้วก็ตัดทางปูเดนจะตัดทางด้านล่างครับเราจะเข้าไปกันจากนั้นครับแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของโกแข็งลงไปนะครับปล่อยคิงเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยซูเปอร์นักขว้างหินลงไป ปล่อยควีนครับปล่อยอ้าวปูเดนครับจะเข้ามาไหมเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลย โอเคทางเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับก็จะเข้าไปนะครับแก้วทำการใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูเดนเลยใช้ยาบ้าลงไปนะครับปล่อยยาพิษไปที่ซูเปอร์บอลลูนครับโอเคเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลยแล้วก็แช่ไปด้านขวานะครับได้ไหมได้ไหมแก้วขอปล่อยเจลงไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะโจมตี โอเคเราใช้ skill มาลิเทลดานะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านซูเปอร์นักขว้างหินนะครับจะเข้าไปที่บ้านและบ้านก็จะพังลงไปไหมพังลงไปนะครับเราได้มา2ดาว 54% แล้วนะครับถือว่าโอเคเลย จากนั้นครับเราจะปล่อยกระโดดลงไปด้านบนเพื่อที่จะให้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับเข้าไปตอนนี้นะครับไม่มีตัวโจมตีบอลลูนเนาะ เราปล่อยธนูลงไปนะครับซูเปอร์นักขว้างหินตายลงไปเพราะยาพิษของบ้านครับโอ้ปูเดนนะครับ ถูกซูเปอร์บอลลูนครับซัดไปเราจะเป็นยังไงนะครับจะได้กี่ดาว queen จะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะไปได้เครื่องยิงหินนะครับแก้วคิดว่าจังหวะนี้แก้วขอใช้ skill ชิ่งเลย ก็จะชิ่งไปนะครับมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไง จะได้ป้อม Inferno หรือไม่นะครับมาดูกันตอนนี้เวลาที่เหลืออยู่นะครับเหลืออีก1นาที18วินาทีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเจนะครับไปด้านบนต้องหลบให้ได้นะครับไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเจตายลงไปนะครับเหลือเป็นเครื่องยิงหินอันล่างนะครับที่ไม่พังลงไป queen ลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกำแพง โอเคกำแพงก็จะพังลงไปไหมด้านบนนะครับมีซุปเปอร์นักขว้างหินครับมากับธนูก็จะเก็บเปอร์เซ็นต์ด้านบนครับ queen เข้าไป แล้วก็จะทำการโจมตีไปที่ป้อม Inferno ครับแก้วยังไม่ได้ใช้ skill หายตัวนะ ก็จะเก็บไว้ใช้นะครับจังหวะสำคัญเลย อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้ไหม ใช้เลย โอเคนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโจมตีกำแพงอีกแล้วนะครับแล้วก็ไปที่เครื่องยิงหินนะครับเครื่องยิงหินพังลงไปไหมพังลงไปนะครับโอ้ไม่พังลงไปนะแต่เรานะครับได้มา2ดาว 94% ทำไมวอริกเดือนนี้แก้วตีแบกบ่อยๆนะครับแก้วบุดหวิดนะครับจะได้3ดาวก็ไม่ได้นะครับจะได้ 99% บ้าง 94% บ้างน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแล้วผู้ชมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างวอริกวันนี้นะครับวันที่3ชนะแพ้มาพูดคุยกันได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้แข่งแก้วกาฟูรีอยู่ลำดับที่5เลยครับเราอาจจะ ไม่ได้เดินชั้นนะครับแต่ยังไงก็ไม่ขอตกชั้นละกันท่านผู้ชมท่านใดครับวางแผนจะเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำชมสามารถที่จะเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ